การมาครั้งที่สองของพระเยซู คำสัญญาในพระคัมภีร์ไบเบิลและเป็นไปตามคำทำนาย การเปิดเผยของพระเยซู 2427 ถึง 2493 คำสัญญาในพระคัมภีร์ไบเบิล พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า ในการสำแดงของข้าพเจ้าผ่านทางพระเยซู ข้าพเจ้าประกาศแก่ท่านถึงการเสด็จมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และมนุษย์คิดว่าเป็นเรื่องของความเป็นพระเจ้า ซึ่งอยู่ในพระเจ้า เขาไม่เป็นที่รู้จักโดยพวกเขา โดยไม่รู้ว่าในขณะที่ข้าพเจ้าพูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพเจ้ากำลังพูดถึงพระเจ้าองค์เดียว ผู้ทรงเตรียมเวลาที่พระองค์จะสื่อสารฝ่ายวิญญาณกับมนุษย์ผ่านคณะของมนุษย์ ทำไมทุกคนต้องประหลาดใจกับการเปิดเผยใหม่ของเรา เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า พระสังฆราชในสมัยโบราณได้ทราบถึงการมาของยุคนี้แล้ว และผู้ทำนายในยุคอื่นก็เห็นและพวกพระศาสดาพยากรณ์ก็ประกาศให้ทราบมันเป็นคำสัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทำไว้กับมนุษย์ เป็นเวลานานก่อนที่ฉันในฐานะพระเยซูจะเสด็จมาในโลก เมื่อฉันประกาศแก่เหล่าสาวกของฉัน การเสด็จมาครั้งใหม่ของฉัน และอนุญาตให้พวกเขามองเห็นล่วงหน้าถึงวิธีที่ฉันจะแสดงตัวตนต่อมนุษย์ เป็นเวลานานแล้วนับตั้งแต่มีการทำสัญญานั้น ที่นี่คุณมีช่วงเวลานั้นที่เผยต่อหน้าคุณ ที่นี่คุณมีคำทำนายเหล่านั้นที่เป็นจริง ใครจะแปลกใจ เฉพาะผู้ที่หลับไหลอยู่ในความมืด ในความไม่รู้หรือความสับสน หรือผู้ที่ลบคำสัญญาของเราไปจากพวกเขาเอง ฉันรู้ว่าคุณจะเข้าใจคำสอนของฉัน เพียงเล็กน้อยเพียงใดและข้อผิดพลาดที่คุณจะตีความการเปิดเผยของฉัน ฉันประกาศให้คุณทราบถึงการกลับมาของฉัน โดยบอกว่าเราจะส่งวิญญาณแห่งความจริงเพื่อชี้แจงความลึกลับมากมาย และอธิบายให้คุณทราบถึงสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ เพราะตามคำพยากรณ์ที่ลึกซึ้งที่สุดของเรา เราได้นำคุณให้เข้าใจว่าคราวนี้เราจะไม่มาด้วยฟ้าแลบและฟ้าร้องเหมือนในซีนาย และอย่าทำตัวเป็นมนุษย์โดยนำความรักและคำพูดของเรามาอยู่ในรูปมนุษย์เหมือนในยุคที่สอง แต่จะมาสู่วิญญาณของคุณด้วยความงดงามแห่งปัญญาของเรา ทำให้จิตใจของคุณประหลาดใจด้วยแสงแห่งแรงบันดาลใจและเรียกที่ประตูหัวใจของคุณด้วยเสียงที่วิญญาณของคุณเข้าใจ คำทำนายและคำสัญญาเหล่านั้นกำลังเกิดขึ้นจริงแล้ว ก็เพียงพอแล้วสำหรับคุณที่จะเตรียมตัวเองเล็กน้อยเพื่อมองดูแสงสว่างของเรา และรู้สึกถึงการมีอยู่ของวิญญาณของเรา ซึ่งเป็นดวงเดียวกับที่ประกาศว่าจะมาเพื่อสอนคุณ และเปิดเผยความจริงแก่คุณ มีหลายคนที่ยังไม่พัฒนาเพราะกลัวหรือขาดการศึกษา พวกเขายังคงปฏิบัติตามกฎของโมเสสโดยไม่ยอมรับการเสด็จมาของพระเมสสิยา คนอื่นๆที่เชื่อในพระเยซูต่างไม่คำนึงถึงการเสด็จมาของพระวิญญาณ บริสุทธิ์ตามที่ได้บอกไว้ล่วงหน้า ฉันมาครั้งที่3แล้ว แต่หลายคนก็ไม่รอฉันอยู่ เหล่าทูตสวรรค์ประกาศการมาถึงของเรา และเสียงของพวกเขาก็ได้ยินไปทั่วสวรรค์ คุณไม่ได้ยินพวกเขาหรอ โลกฝ่ายวิญญาณได้มาเสนอประจักษ์พยานถึงการสถิตอยู่ของเราแก่คุณ คำพยากรณ์ทั้งหมดจะสำเร็จ ภัยพิบัติที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกนี้จะเอาชนะความเย่อหยิ่งและความไร้สาระของมนุษย์ เมื่อมนุษย์ถ่อมตัวลง พระองค์จะทรงแสวงหาเรา และเรียกเราว่าพระบิดา รักฉันแล้วคุณจะยอมรับฉัน คำอธิษฐานเพื่อสันติภาพโลกจะออกมาจากใจของคุณ ฉันรักลูกๆของฉันทุกคน เมื่อพวกเขาพัฒนาทางวิญญาณและกลับมาหาเรา เราจะทำพันธสัญญากับมนุษย์ และจะมีความยินดีอย่างยิ่งกับพระบิดาและลูกๆของพระองค์ ข้าพเจ้าจึงกล่าวแก่ท่านในครั้งนั้นว่า สิ่งที่เราบอกท่านนั้นไม่ใช่สิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าต้องสอนท่าน เพื่อให้ท่านทราบทั้งหมด ก่อนอื่น ข้าพเจ้าจะต้องไปส่งพระวิญญาณแห่งความจริงมาให้ท่าน เพื่อชี้แจงให้กระจ่างว่าข้าพเจ้าพูดอะไร และข้าพเจ้าทำอะไรลงไป เราสัญญากับท่านว่าพระผู้ปลอบโยนในช่วงเวลาของการทดลอง และผู้ปลอบโยนนั้น ผู้อธิบายคนนั้นคือเราเองที่กลับมาส่องสว่างแก่คุณ และช่วยให้คุณเข้าใจบทเรียนที่ผ่านมาตลอดจนบทเรียนใหม่ที่เรานำมาให้คุณตอนนี้ ในปัญญาคือยาหม่องและความปลอบใจที่ใจคุณโหยหา ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงสัญญากับท่านในคราวนั้นว่า พระวิญญาณแห่งความจริงเป็นพระวิญญาณแห่งการปลอบประโลมใจ แต่ขาดไม่ได้ที่จะมีศรัทธาเพื่อที่จะไม่หยุดบนเส้นทางหรือรู้สึกหวาดกลัวก่อนการทดลอง เป็นไปตามคำทำนายแล้ว มีผู้ชายเพียงไม่กี่คนที่รู้สัญญาณว่าศักราชใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และฉันกำลังแสดงตัวตนฝ่ายวิญญาณต่อมนุษยชาติ คนส่วนใหญ่อุทิศชีวิตและความพยายามเพื่อความก้าวหน้าทางวัตถุ และในการต่อสู้ที่หูหนวกและบางครั้งก็นองเลือดเพื่อบรรลุเป้าหมาย พวกเขาเดินเหมือนคนตาบอดและหลงทาง โดยไม่รู้ว่าพวกเขากำลังตามหาอะไร พวกเขาไม่เห็นแสงสว่างแห่งรุ่งอรุณที่กำลังจะมาถึง ไม่เห็นหมายสำคัญและอยู่ห่างไกลจากความรู้ถึงการเปิดเผยของเรามากนัก มนุษยชาติเชื่อในหลักคำสอนและคำพูดของมนุษย์มากกว่าการเปิดเผยที่ฉันได้ให้แก่คุณตลอดเวลา โดยบังเอิญคุณกำลังรอคอยพระบิดาตามความยุติธรรมของพระองค์ที่จะส่งหมายสำคัญที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณมองเห็นทุกครั้ง เพื่อที่คุณจะได้รู้สึกและเชื่อว่านี่คือเวลาที่บอกไว้ล่วงหน้าถึงการสำแดงของเราในฐานะวิญญาณแห่งความจริง โอ้ผู้ศรัทธาน้อย บัดนี้เหล่าสาวกพวกท่านคงเข้าใจแล้วว่าทำไมบางครั้งเราถึงบอกท่านว่าเสียงของข้าพเจ้าร้องอยู่ในถิ่นทุรกันดารเพราะไม่มีใครได้ยินและฟังอย่างแท้จริง เพื่อมนุษย์ทุกคนในโลกจะได้เป็นพยานถึงความจริงของข้อความนี้ เราได้ทำให้หมายสำคัญที่พยากรณ์ไว้ในสมัยโบราณ ซึ่งเป็นหมายสำคัญที่พูดถึงการเสด็จมาครั้งใหม่ของเราจะถูกสัมผัสไปทั่วโลก ดังนั้น เมื่อข่าวดีเหล่านี้มาถึงนานาประชาชาติ มนุษย์จะพินิจพิเคราะห์และสอบสวนทุกสิ่งที่กล่าวในช่วงเวลานี้ และประหลาดใจและยินดีที่พวกเขาจะพบว่าทุกสิ่งที่ประกาศและสัญญาไว้เกี่ยวกับการเสด็จมาครั้งใหม่ของเรา จะสำเร็จเป็นจริงอย่างซื่อสัตย์ตามสมควรแก่พระองค์ ผู้ทรงมีพระประสงค์เดียว มีคำเดียว และมีธรรมบัญญัติอันเดียว ในยุคที่สอง เวลาของพระเยซู ฉันได้ประกาศแก่อัครสาวกของฉันถึงการปรากฏใหม่ของฉัน และเมื่อพวกเขาถามฉันว่าสัญญาณใดที่จะประกาศในช่วงเวลานั้น ฉันก็ประกาศให้พวกเขาทีละคนตลอดจนหลักฐานที่ฉันจะให้ถึงพวกเขา หมายสำคัญทั้งหมดได้ปรากฏขึ้นแล้ว พวกเขาประกาศว่านี่คือยุคที่พระเยซูทรงทำนายไว้ และฉันถามคุณว่า หากการสำแดงที่ฉันแจ้งให้คุณทราบนี้ไม่เป็นความจริง ทำไมพระคริสต์จึงไม่ทรงปรากฏแม้จะมีหมายสำคัญต่างๆก็ตาม หรือคุณยังเชื่อว่าผู้ล่อลวงมีอำนาจเหนือการสร้างสรรค์และเหนือองค์ประกอบที่จะหลอกลวงคุณ ฉันเตือนคุณล่วงหน้ามานานแล้ว เพื่อที่คุณจะไม่ตกอยู่ภายใต้การล่อลวงของผู้เผยพระวจนะเท็จ พระคริสต์เท็จ และผู้ไถ่เท็จ แต่ตอนนี้เราบอกท่านว่า วิญญาณที่จุติเป็นมนุษย์นั้นสว่างไสวเพราะวิวัฒนาการ แสงสว่าง และประสบการณ์ของเขา มันไม่ง่ายเลยที่จะมอบความมืดแทนความสว่างให้กับเขา ไม่ว่ามันจะมีเล่ห์เหลี่ยมมากแค่ไหนก็ตาม นั่นคือเหตุผลที่ฉันบอกคุณว่า ก่อนที่คุณจะอุทิศตนด้วยศรัทธาอันมืดมนไปตามเส้นทางนี้ จงไตร่ตรองตามที่คุณต้องการ จงดูเถิดว่าคำนี้ประทานแก่ทุกคนแล้ว และข้าพเจ้าไม่เคยสงวนไว้เพียงบางส่วน ไว้เฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งเท่านั้น สังเกตว่าในงานนี้ไม่มีหนังสือใดที่ข้าพเจ้าจะแสร้งทำเป็นปกปิดคำสอนใดๆ อย่างไรก็ตาม เรายังพูดกับคุณในยุคที่สองนั้น ผ่านริมฝีปากของยอห์นอัครสาวกของเราว่า ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปในตัวเขา และรับประทานอาหารกับเขา และเขาจะอยู่กับเรา ข้าพเจ้าได้สอนคำอุปมาเรื่องหญิงพรหมจารีแก่ท่านด้วย เพื่อท่านจะได้จดจำไว้ในช่วงเวลานี้ หากหมายสำคัญและการทดสอบประสบผลสำเร็จ และข้าพเจ้าไม่ปรากฏในธรรมศาลา และไม่ปรากฏในคริสตจักรใดๆ โลกไม่รับรู้หรือว่าข้าพเจ้าจะต้องปรากฏตัวในสถานที่บางแห่ง เนื่องจากข้าพเจ้าไม่สามารถกลับคำพูดของเราได้